สวัสดีค่ะยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา
กินหลาย
family นะคะ กำลังหนึ่งเขาแรงด้วยค่ะพี่น้อง ดูนางเอกของช่องนะคะ
เออ
ไปทำอะไรมาวันนี้
ไปกลนกระปู
คนกระปูนะคะ
อืม
มาดูผลงานกันนะคะ
มาดอง
คือเอามาหน่อยแท้
โอ้ย เก็บมือแห้งหลายเลย
นี่ด้วยค่ะผลงานมือนี้ ก็เอามาหน่อยเถอะเบะ
ก็พอหน่อยตัวหลายเติบอยู่
หลายเติบอยู่เนาะปูนาด้วยค่ะนี่พี่น้องปูนานะคะ
ไอ้เสือ
ไปขุดมานะคะ
ไอ้เสือก็ไปตีหาตัว
ว่าเอาลุงเสือเอาไปสี่หาตัวแล้ว
เออ โอ้ยเมื่อยเว้ย
ไปขุดจากมือแล้วนี่
โอ้ยมือเดียวนั่นแหละ
อันนี้ของวันนี้นะคะ
เนี่ย มัน
มือแรกได้ลายก็นี่อีกเนาะ
ไปหลายคนอยู่
ไปทางใดนี่เบะทงบ่โนดบ่ มันนะคะ ช่วงนี้นะคะ
โอ้ยน้ำเย็น
ด้วยค่ะนี่วันก่อนนะคะ ที่ไปนะคะนึ่งไว้หมดแล้ว
เออ หนึ่งนะคะกับทอดผัดเย็น
เมื่อวานไม่ได้ไปเมื่อวาน
เมื่อวานไม่ได้ไป
ไปใส่มาเมื่อวาน
ไปกินข้าว
ไปกินหยังเอา
เอากินกุ้งกุ้งทะเล
เพิ่นโทรมาถามอยู่ป้าแตนโทรมาถามอยู่พออยู่สกลตอน
ปลาหมึกย่างตำหมักฮง
เออ
อีหยังแหละหลายแนวอยู่นั่งคือว่า
เบิ่งนี่ล่ะมันนั่นโอ้ยหนาว
บ่มัก ของทะเล
แซ่บอยู่บ่เพี่
แซ่บอยู่ กินข้าวผัด
เพิ่นถามหาร้านข่อยก็บอกร้านตำหมกอันนั้นแล้วร้านลาบเนื้อลาบหยังไปซะ
ฟ้าหมอนะแม่ไปใส่เด็ก ฟ้าหมอนั่นนะเบะเจ้าพัดบ่
ได้ยังนี่เบ๊ได้ยังกิน
อันเดียวแค่อันนี้มกหนู
นึ่งดอกแคแล้วก็หมกหนูนะคะลุงเสือนะคะลูกชายคนโตเอามาต้อนนะคะ
เดี๋ยวลงมา
ลูกชายยาผ้ามาต้อน มาเบิ่งยาผ้าเห็ดน้ำกินแรงเลยค่ะ ให้นางเอกของช่องนะคะอันนี้คือเรื่องจริงนะคะแม่ทำกับข้าวนะคะหลักๆที่บ้าน
เอาเกลือใส่จักหน่อย
ใส่น้ำมันแล้วด้วยค่ะอันนี้คืออัน นึ่งไว้แล้วนะเบนเนาะ
หนึ่งไว้ย่ามันเน่า
เอาบ่อยากให้ ย่านมันตายมันเน่าเขาก็นึ่งไว้
เขาตู้ไว้
ยังไม่ได้ใส่อะไรนะคะทีนี้แม่จะทอดนะคะจะทอดนะคะ
ว่าได้ปรุงเอง
เอาสูตรยาผ้าเฮ็ดไป ใส่เกลือ
เออ
น้ำมันเดือดแล้วใส่เกลือ มันกระเด็นใส่กระทะ
ก็ทอดตะปู
ซื้อกะทิมาสิเฮ็ดหยังนี่
อีแค่ข้าวต้ม
นี่ข้าวต้ม
ข้าวต้ม เหนียว ข้าวมัน เอากระโต้นและเห็ดใส่ข้าวมันนัว
ใส่เกลือแล้วก็ใส่รสดี เอามานั่งพี่มานั่งตั้งกันเกลือ
โอ้ยกินปูกินหอยไปเสร็จแล้ว คน ดากเรื่องเซอร์เลยเนี่ย จะใช้บ้านใดบุ มาเป็นโดดอีหลี
มาขุดกระปูนั่น
อืม
โอ้
เอามาขุดจักเขาเจ้าขุดไปหยังกระดอกกระเดียหยัง เอาไปเลี้ยงหรือเอาไปหยัง มันก็หลายดีเด้
เขาเจ้าก็เอาไปกินนี่ล่ะ
เอออัน
มันอึดเนาะทั้งเขาเจ้าเขาเจ้าก็มาขุดทั้งเฮา
คือมีเด็กไปกลมือนั่นก็ไปกลให้เดียว
อืม
มื้อนี้ก็ไปให้เดียว เจ็บมือมันแตก
ลมไงมันหนาว
อืม
ดินยังซุ่มอยู่แม่นบ่เบ้
มื้ออื่นว่าจะไปสอนจัตนา
แม่นบ่ดินซุ่มแล้วมันก็ขุดง่ายแหละเนาะ
เออดินเขาที่เหนียวหั่น
ลงทอดให้กรอบด้วยค่ะ
เออทอดก็จะ
ใส่รสดีแล้วก็เกลือนะคะนี่นะคะ
กระปูกินดีเด้กระปูของ
โปะกินดีปูผ่องกินดีนี่
เพื่อนก็ว่าสิได้ไปขุดมาดองไว้ขายที่นี่อยู่ มากหลายกระปูดองกินแต่น้ำมัน
หลานสิมาหาอยู่บ่ล่ะปีใหม่
มาอีตัว
เพิ่นสิมาบ่
อ่า
ย่าพาว่าสิไปขุดกระปูมาทาลูกสาวหลาเพิ่นเด้อค่ะ
เออ เออ
รอน้องจินนี่นะคะปีใหม่นะคะกลับมาบ้านนะคะ มาเยี่ยมตายาย
ไม่แลมยังว่าโอ้ยกินฮอดอีเดียวว่าซั่น
อืม
อืม กระปูย่ามคุดกระปูค่ะสะออน
โอ้เราเร็วเถอะปั๊บปั๊บปั๊บ
เออสะออนมันขุด
โอ้เหลืองงามเลยด้วยค่ะนี่
อันนี้จะว่ามื้ออื่นเป็นเกะ
ฮะ
ดองไว้ใส่กระปุกแซ่บ
เออนั่นแหละเจ้าบ่เคยดองก็ให้คนที่เคยดองมาอันสอนวิธีดอง
บ่ นี่เอิกมันว่ามันเต็มจอรออยู่ซั่น
ใส่น้ำมันหน่อยขวดบ่หรือพอดีแล้ว
บ่พอดี
พอดีเนาะ เอาซิมมานี่ซิม
อย่าว่าหั่นหนึ่งนะ
อืม
นี่ ประกอบ
เป็นจังได
แซ่บมันมัน
แซ่บบ่มันมันบ่มันน้ำมันบ่เรื่องใดกินน้ำแน่
มัน กินมึงได้มันมันเนาะ
นี่นะคะปูนะคะ
ตำแหละเขาเจ้า ตำจนมันกระจายอืมจ้าหัวจาง
จางเบ้ ใส่อีก ใส่เกลือบ่
อืม
อืม ใส่เกลือก็รสดีอีกอย่างละหน่อย รสดีน้ำ
ตอนทำมันบ้านมันนี่ กระปูก็ได้
บ่แม่นมันมันน้ำมันบ่เนาะ
บ่
มันมันน้ำกระปูบ่
อืม
ยามกระปูมันบ่
อันนี้มันอยู่ในหูเนาะอันนั้นมันอยู่น้ำน้ำมันไปสอน มันเขาเบาแล้ว น้ำมันแล้วเนาะน้ำมันมันเรื่องหู
กรอบแล้วนะคะ ตักออก
นี่แล้วเกลือใส่ มันคือ กินไปอย่างนี้แหละแซ่บหลาย ของหายาก
มักไผ่มักมันเนาะค่ะเนาะอันนี้แนวกินอัน อีสานบ้านเฮาเด้อค่ะ
ว่าให้ลุงพลเพิ่นก็บ่เอาเมื่อวาน
เพิ่นบ่เอา
กินโหลดเออ เอาก็บ่เอายังบ่ได้ใส่
เรียบร้อย พร้อมทานนะคะ
หนาว
นี่เมนูแรงนี่ มกหนูลุงเสือ แกงไก่ ทอดกระปูแจ่วนะคะ
หมูกระเจียว ไม่แข็งใช่ปลา
เบะ แก้วที่ว่าเจ้าเฮ็ดนั่น
เบเอิญนั่น FC ในเบ
มาเด้อ FC เอ้ยกินข้าวเด้อ มันหลายอันหลายเนี่ย
ชากสิกินอีหยัง
อันนั้นอิหยังก่อนน่ะ
หลายอย่างโพด
มันแข็ง
คนป่า
ปนแมงแคงปนปลาเบวะ
เขาว่าเจมันแข็ง
เขาตำไม่แข็งแข็ง
บ่
เอามาตะวัด เขากินขนมบัด นั่นเด้อพี่น้องเลยมกหมูแน่ทอดบูแน่ แกงไก่
โผคือใส่เสื้อตัวน้อยแท้
เอาไม่บอกคือนั่นนะ บอกคือสดได้เหรอ อยากหยาบมาก
นี่หยังเบะ
หนึ่งอะเนาะ
กระปู ข้าวหนึ่งอะนะ
อืม
มันหยาบบ่
ถ้าเป็นครัวแล้วคือจังมื้อน่ะเนาะแม่เนาะ
ก็สดทอดสดนะ
เออครับ
สรุปคือถ้าทอดสดน่ะจะแซ่บกว่า อันนี้นึ่งแล้วจังมาทอดบ่กรอบปานใดแม่นบ่
ไม่หยาบ
มันบ่เข้าเนื้อเด้ข้างในบ่เข้าเลย ข้างนอก เมื่อบ่ว่ากินกับข้าว เล็บมันก็บ่ยัง
อันนี้ก็ดอกแค่ได้นี่ ดอกแค่อีกตัวนึงคน
ตบท้ายด้วยของหวานนะคะย่าพานะคะ กินและบ่นี่บ้าบินเนี่ยกินและบ่ ซิมมึงนี่เด้อ เพิ่นกินข้าวมันฝีมือป้าอ่อนแชร์มาเบิ่งอยู่ป้าอ่อนโซอยู่ ฝีมือป้าอ่อนนะคะ
เด้โอ้ยแมว
อุ้ยเกือบรุดมือ
เด้
นี่ข้าวกำเอามาหนึ่งด้วยค่ะผสมข้าวเหนียว ข้าวยังก็ข้าวมันบอกเขาเอิญ
เออขมุน
ไปโคลนโคลน
คนคนเนี่ยเออข้าวเหนียวมูน
ข้าวเหนียวมูนนะบอกเขาแล้ว เออไปมูนใส่อันกะทิกับน้ำตาลนะคะอร่อยมาก อย่าพากิน
พอดี
โพะกินข้าวอิ่มแล้ว
หากล้วยมา
ถือขนมบ้าบินไปละ
ใส่เลย
ของฝากนะคะ
ห่อข้าวต้มมันนึ่งอีก
ของฝากจากภูเก็ตนะคะ
บ่ได้กินนะคะก็ไข่ก็เอาไว้มันบูดนะคุณลูกอ่างน้ำเขามาหึงเอาเหนียวลงใส่อีก
แซ่บบ่เบะขนมนะ
แซ่บอยู่
เออ
ไม่ยังสิบูด
พี่ที่ทำงานเพิ่นไปเที่ยวเพิ่นเอามาตอด
บอก
เอาก็มาแต่เมื่อวานเนาะ
เออมันบ่เป็นหยังเขา
โอ้ยจะสิกินหยังค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย
อากาศเย็นกระดอกไง
มันหลายอย่างนะคะ แต่มกหนูเกือบเบิดละ
แกงไก่คักอยู่ได้
เอาข่อยก็เอาว่าสั่นแกงไก่นะเอามันเบิด
แกงไก่ใส่อันผักอันเอ้ยอันใส่
ใส่บักฟากแซ่บคัก
แซ่บ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ